ลักษณะการเรียนการสอนก็คือจะเป็นการเรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่ที่เป็นมนุษย์จริงๆ
จริงๆ ครั้งแรกที่ได้เจอท่านก็ตื่นเต้นแล้วก็แอบกลัวนิดนึงด้วยนะครับ เราก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
บริเวณของกล้ามเนื้อชั้นต่างๆเนี่ยเราสามารถเปิดศึกษาเข้าไปได้ตั้งแต่ชั้นตื้นจนถึงชั้นลึกจนกระทั่งเห็นเส้นเลือดเส้นประสาทที่เข้ามาเลี้ยง
บนความกลัวบนความตื่นเต้นบนทุกความรู้สึกของผมอะมีความเคารพ
เพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาทางปฏิบัติการคือหมายถึงว่าให้นักเรียนได้ศึกษาจากของจริงลักษณะหน้าตาความยืดหยุ่นสีผิวอาจารย์ท่านนี้เนี่ยคือจะสามารถเห็นลักษณะของกล้ามเนื้อสามารถที่จะเข้าไปศึกษาในบริเวณอวัยวะภายใน นะครับการเรียนจากร่างอาจารย์ใหญ่จะเป็นการเรียนที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดสำหรับการเป็นแพทย์
สนับสนุนโดย นูโปรคอปผู้ผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพดี และผู้นำนวัตกรรมปุ๋ยอะมิโนทั้งทางดินและทางใบ
โอ้ อาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ไหนครับ
ครับ อ๋อพอดีวันนี้เรามีการเรียนการสอนของวิชามหากายวิภาคศาสตร์ของนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สองของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปที่ห้องปฏิบัติการกายวิภาคนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับนี่คือนักศึกษากำลังทำการเรียนการสอนอยู่
ใช่ครับก็คือในห้องนี้จะเป็นห้องปฏิบัติการห้องเรียนวิชาปฏิบัติการมหากายวิภาคศาสตร์นะครับซึ่งเป็นวิชาที่จำเป็นสำหรับนักศึกษาแพทย์ปีสองทุกทุกหลักสูตรทุกที่นะครับก็คือต้องเรียนเหมือนกันหมดก็คือว่าเขาจะต้องทำการศึกษาเพื่อให้เข้าใจโครงสร้างมนุษย์ในสภาวะปกติ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการเรียนการสอนก็คือจะเป็นการเรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่ที่เป็นมนุษย์จริงๆ
อืม
แต่ว่าผ่านการรักษาสภาพให้สามารถใช้เรียนใช้ศึกษาได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษาเต็มๆ
อืมแล้วนักศึกษาแพทย์เนี่ยมีการเรียน
นี่ครับ
โดยใช้อาจารย์ใหญ่นี้เริ่มต้นตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งเลยไหมครับหรือว่าเป็นปีที่สองที่จะเริ่ม
เป็นปีที่สองครับเพราะว่าปี
ก็คือน้องๆเหล่านี้
ใช่ครับปีที่หนึ่งน้องๆเขาจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานทั่วไปก่อนนะครับแต่ว่าพอปีที่สองจะเป็นเนื้อหาทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกายมนุษย์โดยตรง
ครับผม
ก็จะเริ่มที่ปีที่สองนะครับ
ซึ่งหลักสูตรในการเรียนของแต่ละชั้นปีก็แตกต่างกัน
ใช่ครับที่เราเห็นในในห้องนี้ก็จะเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสองซึ่ง
ครับ ครับ
จะเป็นปีที่เขาเริ่มเริ่มเรียนจากโครงสร้างที่ปกติก่อนก่อนที่จะ เดินต่อไปถึงจุดที่เรียนความผิดปกติและการรักษาต้องรู้จักจุดที่ปกติก่อนแล้วพอปีถัดไปเขาจะไปเรียนโครงสร้างที่ผิดปกติเนื่องจากเขารู้จักโครงสร้างปกติแล้วเขาก็จะลองไปเปรียบเทียบกับของที่มันผิดปกติในกรณีที่เป็นโรคเรียนต่อไปถึงจุดที่ถ้าแต่ละโรคเขาจะต้องรักษาอย่างไรนะฮะก็จะเป็น
อืม ครับ ครับ ครับ
step ไปเรื่อยๆ
แล้วอย่างนี้ครับเรามีนักศึกษาที่เข้ามามาเรียนเนี่ยอย่างกลุ่มนี้ครับมีจำนวนสักเท่าไหร่ครับ
สำหรับนักศึกษาแพทย์ของศิริราชปีสองในชั้นปีนี้นะครับมีประมาณสามร้อยกว่าก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งในในห้องนี้ก็คือเราจะให้นักเรียนเรียนจากร่างอาจารย์ใหญ่ที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
โดยแบ่งเป็นกลุ่มละสี่คนหมายถึงว่าหนึ่งเตียงของอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะมีนักศึกษาแพทย์ข้างละสองคน
อืม ครับ อ๋ออยู่ข้างละสองคน
ใช่ก็ศึกษาข้างซ้ายข้างขวาเทียบกันแล้วก็ศึกษาร่วมกันไปนะฮะก็จะเป็นจำนวนที่พอดีพอดีหมายถึงว่านักเรียนเขาสามารถศึกษาได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ไม่แออัดแล้วก็ก็คือเหมาะสมกับจำนวนนะครับ
ก็คือหนึ่งอาจารย์ใหญ่ต่อนักศึกษาแพทย์เนี่ย
สี่คน
สี่คน
ครับ
นะครับแล้วอาอาจารย์ที่ทำการดูแลครับ
ครับก็ในเนื่องจากว่าห้องมีขนาดใหญ่แล้วก็จำนวนร่างอาจารย์ใหญ่ทั้งหมดที่ที่ที่ใช้เรียนในห้องนี้เนี่ยก็มีถึงแปดสิบกว่าร่างมีแปดสิบกว่าร่างเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆเพื่อให้อาจารย์ประจำภาควิชาเนี่ยสามารถช่วยกันดูแลนักเรียนในการเรียนการสอนแต่ละครั้งได้โดยที่เราจะแบ่งเป็นโซนกลุ่มประมาณสัก
ครับ ครับ
ห้าถึงหก โต๊ะ
อืม
นะครับเป็นโซนหนึ่งก็คือจะมีอาจารย์หนึ่งท่านประจำประจำโซนเพื่อเพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาทางปฏิบัติการคือหมายถึงว่าให้นักเรียนได้ศึกษาจากของจริงเพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีคู่มือในการเรียนคือตำราที่เป็นภาพ
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับเป็นแอตลาสเป็นภาพที่เป็นวาดเรื่องของโครงสร้างปกติแล้วก็เขาก็จะมีร่างอาจารย์ใหญ่ที่เขาจะศึกษาจริงและเทียบกันแล้วก็มีผู้แนะนำผู้ให้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยคืออาจารย์ประจำโซน
ครับ ครับ
ครับแต่ก่อนที่เขาจะลงมาทำปฏิบัติการศึกษาในในแต่ละคาบเนี่ยเขาจะมีการฟังการบรรยายที่เป็นการนำสรุปก่อนทำปฏิบัติการในห้องบรรยายมาก่อนคือ
อืม อ๋อครับครับ
อาจารย์เขาจะสอนก่อนว่าวันนี้เราจะศึกษาตรงบริเวณไหนดูต้องการดูอะไรบ้างดูความสัมพันธ์ดูเรื่องของความเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงเพื่อให้นักเรียนเนี่ยรู้เรื่องว่าวันนี้เราจะต้องดูอะไรแล้วทำความเข้าใจในประเด็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นพอเขาลงมาดูจริงแล้วเขามีคู่มือของจากหนังสือแอตลาสและอาจารย์ประจำโซนเขาก็จะทำความเข้าใจได้อย่างชัดเจนเลย
อืม ครับ อืม ครับ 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 อาจารย์ชัยรัตน์ครับเราเริ่มมีการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์โดยใช้อาจารย์ใหญ่นะครับเริ่มต้นมี มีการเรียนมานานหรือยัง
จริงๆแล้วตามประวัติของของโรงเรียนแพทย์ของศิริราชซึ่งก็เป็นโรงเรียนแพทย์
อืม ครับ
แห่งแรกในประเทศไทยใช่ไหมครับการเรียนการสอนที่เราปรับให้กลายเป็นการเรียนการสอนการแพทย์ตามแนวของแพทย์ตะวันตกคือหมายถึงว่าเรียนจากโครงสร้างของมนุษย์จริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราเริ่มมีการเรียนการสอนโดยร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยมาเป็นร้อยปีแล้วครับ
อ๋อมีความสำคัญมากแค่ไหนในการที่เราจะต้องอ่าเรียนของนักศึกษาแพทย์นะครับอาจารย์ใหญ่เนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหน
มีความสำคัญมากที่สุดเลยในความรู้สึกของของผมนะครับเพราะว่าเนื่องจากร่างกายมนุษย์เป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนมาก
อืม ครับครับ ครับ ครับ
การใช้แค่หนังสือที่เป็นภาพสองมิติ หรือว่าโมเดลเนี่ย
อืม ครับ
จะต่อให้เป็นโมเดลสามมิติก็ตามแต่ว่าลักษณะหน้าตาความยืดหยุ่นสีผิว
การสัมผัส
การสัมผัสอะไรมันจะไม่เหมือนคือโดยปัจจุบันเนี้ยจะยังไม่มีโมเดลอะไรที่สาสามารถใช้ทดแทนร่างอาจารย์ใหญ่ที่มาจากมนุษย์จริงๆเนี่ยได้ได้ดีที่มีประสิทธิภาพเท่าเพราะฉะนั้นการเรียนจากร่างอาจารย์ใหญ่จะเป็นการเรียนที่ยังคงมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดสำหรับการเป็นแพทย์เพราะจะทำให้เข้าใจโครงสร้างที่
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ทั้งได้ทุกมิติครบหมดเลย
อืมอืม
ครับ
แล้ว อ่าร่างอาจารย์ใหญ่ หนึ่งหนึ่งท่านน่ะนะครับเราจะนำมาใช้ในการเรียนการสอนได้อ่าเป็นระยะเวลานานแค่ไหนครับอาจารย์
โดยส่วนใหญ่ก็คือการเรียนการสอนเนี่ยจะดำเนินไปในระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษานะครับซึ่งก็คือจะนักเรียนสี่คนก็คือจะเรียนกับอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยร่างอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนปลายปีเลย
ครับ อืม อ๋อ
ครับตลอดทั้งทุกส่วนของร่างกาย
คือเราใช้ทุกส่วนของ
หมดเลย
อาจารย์ใหญ่ทั้งหมดเลย
ครับเราจะเรียนเป็นเป็นโซนไปเป็นบริเวณบริเวณไปแต่ว่า
ครับ
ครบตลอดปีเนี่ยก็จะครบทุกโซนจะพาคุณโจ๊ก เอ่อมาดูลักษณะการเรียนการสอนจริงนะครับในในห้องปฏิบัติการนี้ก็คือว่าจะเห็นว่าแต่ละร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะมีนักศึกษาแพทย์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ข้างละสอง สองคนนะครับก็คือโต๊ะละสี่คนโดยพอดีว่าวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการศึกษาบริเวณอุ้งเชิงกรานของมนุษย์ นะครับอวัยวะอุ้งเชิงกรานก็คือประประมาณบริเวณที่อยู่ระหว่างต้นขา
อืม ครับ
ขึ้นมาคือท้องส่วนล่างๆง่ายๆนะครับเป็นช่วงอุ้งเชิงกรานตรงแถวตั้งแต่อวัยวะเพศอวัยวะเพศเข้าไปข้างในใน
ซึ่งนักศึกษาเนี่ยก็คือจะต้องเรียนทุกส่วนเป็นเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ฮะแต่ว่าวันนี้ ตามตารางสอนวันนี้คือเขาศึกษามาถึงบริเวณนี้
อืม
นะครับก็คือที่ที่อวัยวะอุ้งเชิงกรานแล้วเป็นบริเวณของเอ่อในรายละเอียดของวันนี้คือเป็นการศึกษาผนังของอุ้งเชิงกรานที่จะดูโครงสร้างพวกเส้นเลือดเส้นประสาท
ครับ ดูโครงสร้างเส้นเลือดเส้นประสาทครับ
ใช่ครับที่วิ่งเข้ามาเลี้ยงอวัยวะในอุ้งเชิงกรานนะครับซึ่งน้องๆเขาก็กำลังค้นหาเส้นเลือดเส้นประสาทที่ตามที่อาจารย์เขาแนะนำมาใน
อืม
ในการบรรยายนำเป็นการเรียนโดยเปรียบเทียบกับหนังสือภาพหรือ Atlas
ครับ
นะครับก็คือเขาจะดูภาพว่าตำแหน่งของเส้นเลือดเส้นประสาทที่เขาต้องการดูเนี่ย
ฮะ อ๋ออยู่อาจารย์ชี้ให้หน่อย
มันมีการวิ่งออกมายังไงนะครับลักษณะมันทอดออกมาจากบริเวณไหนบ้างแล้วรวมตัวกันยังไงทอดผ่านอะไรแล้วเขาจะเทียบกับของของจริงในร่างอาจารย์ใหญ่เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจของโครงสร้างเหล่านี้ว่าทำไมถึงมีหน้าตาแบบนี้ทำหน้าที่แบบนี้
อืม ครับ
ครับก็จะเกิดความเข้าใจคือตำราเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสองมิติ
ครับ
นะครับก็เป็นการวาดภาพที่เห็นแค่มุมใดมุมหนึ่งเข้าไปแล้วก็เป็นแบนๆแต่ว่าเมื่อเขาเอามาเทียบกับของจริงเนี่ยเขาจะสามารถจินตนาการให้เห็นโครงสร้างจริงๆเหมือนกับมนุษย์ที่ในภาวะปกติที่เขาต้องไปเจอในคนไข้
แล้วมีไหมครับที่อ่านี่เป็นกระดูกเชิงกรานแล้วส่วนอื่นที่เราเรียนแบบว่าเป็นส่วนแขนส่วนขาท้องหรือว่าเป็นอ่าร่างร่างเต็มอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกอีกโซนหนึ่งดีกว่า
ได้ครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะพามาชมที่ ร่างอีกร่างหนึ่งที่มีการเรียนในลักษณะที่อาจารย์เตรียมร่างไว้ให้นักเรียนเรียนโดย
ครับ
เตรียมส่วนของกล้ามเนื้อทั้งร่างกายไว้ก็คือลักษณะของของร่างอาจารย์ที่ที่เตรียมไว้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นร่างที่เปิดเอาผิวหนังออกไปชั้นใต้ผิวหนังชั้นไขมันใต้ผิวหนังออกจนกระทั่งถึงชั้นกล้ามเนื้อซึ่งเราจะเห็นว่าในในร่างของอาจารย์ท่านนี้เนี่ยคือจะสามารถเห็นลักษณะของกล้ามเนื้อทั้งของลำตัวของแขนของขาเนี่ยอย่างชัดเจนซึ่งนักศึกษาก็สามารถศึกษาจากเทียบกับแอตลาสแล้วก็
ครับ ครับ
ดูความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ก็คือเราจะใช้ศึกษากล้ามเนื้อ
ตลอดทั้งร่างกาย
ตลอดทั้งร่างกายนะครับ
ได้ครับถ้าในส่วนของกล้ามเนื้ออย่างบริเวณลำตัวเนี่ยหลังจากที่เราเปิด
ครับ
บริเวณของผนังหน้าท้องที่เป็นกล้ามเนื้อท้องเข้าไปแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะเข้าไปศึกษาในบริเวณอวัยวะภายใน
อืม
นะครับอย่างในกรณีนี้ก็คือเขาเปิดไว้แล้วนะครับก็คือเราเราจะสามารถศึกษาอวัยวะภายในตั้งแต่ช่องอกช่องท้องลงมาถึงช่องเชิงกราน
อืม
ได้นะครับก็ศึกษาเป็นส่วนได้หมด ครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ายังเป็นลักษณะที่เป็นเป็นร่างที่อยู่ในลักษณะที่ จะไม่เห็นในบางบางบริเวณเช่นข้อต่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะมีสื่อการเรียนการสอนจากร่างอาจารย์ใหญ่ที่เราเตรียมไว้อีกแบบหนึ่งที่
ครับ อ่าฮะครับ
เปิดเข้าไปให้เห็นลักษณะของข้อต่อเพราะมันอยู่ภายในเดี๋ยวจะพาคุณโจ๊กไปดูอีกอีกบริเวณหนึ่ง
อืม ได้ครับโอเคขอบคุณนะครับน้องๆนะครับอ่ะพี่ไม่กวนละเดี๋ยวให้เรียนกันต่อ
นะครับ
โอเค
เดี๋ยวจะพาคุณโจ๊กชม
ครับ
อีกบริเวณหนึ่งนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น ร่างอาจารย์ใหญ่ที่ เราเตรียมให้นักเรียนในการศึกษาเฉพาะบริเวณนะครับอย่าง
ครับ
ในบนโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นร่างอาจารย์ใหญ่ตรงส่วนที่เป็นขาและแขน
อืมแขนที่เราเห็นครับ
นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในลักษณะของกล้ามเนื้อของแขนขาซึ่งจะเป็นอวัยวะเป็นบริเวณที่มีกล้ามเนื้อเยอะแล้วก็มีเส้นเลือดเส้นประสาทมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ครับ
ในบริเวณของกล้ามเนื้อชั้นต่างๆเนี่ยเราสามารถเปิดศึกษาเข้าไปได้ตั้งแต่ชั้นตื้นจนถึงชั้นลึกจนกระทั่งเห็นเส้นเลือดเส้นประสาทที่เข้ามาเลี้ยง
อื
กล้ามเนื้อชั้นต่างๆนะครับก็คือนักเรียนเขาจะสามารถเปรียบเทียบกับหนังสือแล้วก็ดูตำแหน่งการวางตัวการแตกแขนงของเส้นเหล่านี้
ครับครับ อืม
ว่ามันทำหน้าที่ตามที่ทฤษฎีบอกไว้ไหมเพื่อให้ทำความเข้าใจ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็พอเข้าไปลึกถึงสุดเนี่ยก็จะเจอเป็นชั้นตัวกระดูกที่เป็นแกนของแขนของขาใช่ไหมครับกระดูกแขนกระดูกขาเราก็จะมีสื่อการสอนอีกส่วนหนึ่งที่เป็น
ครับ ครับ
กระดูกมนุษย์จริงๆนะครับเป็นกระดูกที่ที่ผ่านกระบวนการเตรียมและแห้งแล้ว
อืม ครับ
นะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถเรียนโดยการนำกระดูกแห้งของของของอาจารย์ใหญ่เนี่ยมาเทียบกับร่างร่างที่เป็นร่างที่ยังมีกล้ามเนื้อปกคลุมอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็จะได้ศึกษาลักษณะตำแหน่งต่างๆเพราะว่ารายละเอียดของกระดูกเนี่ยก็จะมีชื่อมีตำแหน่งที่กล้ามเนื้อมาเกาะเพื่อได้ทำความเข้าใจเปรียบเทียบกันนะครับ
ครับ อืม ครับ
รวมทั้งสามารถนำไปเปรียบเทียบกับโครงของอาจารย์ที่เป็นโครงทั้งตัวเพราะว่าตำแหน่ง
โอ้ ครับ
ของกระดูกที่ร้อยเป็นโครงจะทำให้นักเรียนเกิดมุมมองที่เข้าใจว่าในสภาวะของกระดูกปกติเนี่ย
ครับ
อยู่ในตำแหน่งอย่างไรในมนุษย์ปกติก็คืออย่างบริเวณของขาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็คือจะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มจากตรงบริเวณข้อต่อสะโพก
ครับ
นะครับไล่ลงมาจนถึงปลายเท้านะครับก็จะเห็นว่าจะมีกระดูกท่อนบนแล้วก็
อืม
ตรงเข่าแล้วก็มีกระดูกกระดูกสะบ้า
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นขาท่อนล่างซึ่งจะเห็นว่าถ้าสมมติผมขอเปรียบเทียบกลับมาตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าอันนี้คือหัวข้อต่อของกระดูกสะโพก
อืม ครับ
นะครับก็คือหัวกลมๆตรงนี้
อืม
นะครับแต่ว่าตรงบริเวณนี้เขายังมีกล้ามเนื้อปกคลุมอยู่
ครับ
ยังไม่ไปถึงถึงถึงด้านในนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในภาวะปกติเนี่ยหัวข้อต่อของกระดูกสะโพกเนี่ยอยู่ในลักษณะนี้นักเรียนก็จะเข้าใจทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของข้อต่อได้ เบื้องต้นเนี่ยสำหรับนักเรียนที่ยังไม่เคยมาเรียนแล้วต้องมาเรียนจากลักษณะการเรียนแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นของยากเพราะว่าร่างกายมนุษย์มีความซับซ้อน
อืม
แต่นักเรียนเขาเรียนไปสักพักหนึ่งเขาจะปรับตัวได้เขาจะจับทางได้แล้วเขาจะเริ่มรู้ว่าวิธีการทำความเข้าใจโครงสร้างมนุษย์ให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องเนี่ยมันไม่ยาก
ครับ อืม ครับ ในบรรดาอวัยวะของมนุษย์เราทั้งหมดนะครับ
ครับ
บางคนอาจจะคิดว่าส่วนบริเวณนี้อ่ะมันยากมันง่ายแต่ในฐานะอาจารย์นะครับที่มีการสอนนักศึกษามารุ่นต่อรุ่นเนี่ยส่วนไหนบริเวณของอวัยวะมนุษย์ที่ถือว่าทำการเรียนการสอนได้ได้ค่อนข้างจะยากที่สุด
ครับ อ๋อจริงๆยากง่ายอาจจะแล้วแต่ความถนัดของผู้เรียนผู้สอนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจากจากที่ได้ได้เคยได้ยินได้คุยได้ฟังมาเนี่ย
อ่าครับ ใช่ใช่ ครับ
ส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้สึกว่าบริเวณที่พื้นที่เล็ก เช่นบริเวณคอใต้คางนะครับหรือบริเวณอุ้งเชิงกรานระหว่างขาอย่างเงี้ยครับซึ่งข้างในเนี่ยก็จะต้องมีอวัยวะภายใน
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
มีเส้นเลือดเส้นประสาทมีกระดูกมีเอ็นมีโครงสร้างต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เล็กๆเนี่ยแต่เราต้องทำความเข้าใจให้หมดบางคนจะบอกว่าอย่างเงี้ยอาจจะแอบยากนิดนึงเพราะว่า
อืม
ต้องศึกษาในพื้นที่เล็กๆในรายละเอียดแบบนั้น
อ่า ครับ
ซึ่งเปรียบเทียบกับสมมุติว่าบริเวณของแขนขาเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเออเห็นชัดเจน
ครับ อืม
ง่ายกว่าในแง่ของว่ามันมันมีลักษณะที่ค่อนข้างเด่นชัดเช่นกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเลือดมันจะใหญ่ๆชัดๆเห็นชัด
ครับ อ่า ณปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์ชัยรัตน์ถือว่ามีอาจารย์ใหญ่เพียงพอต่อการเรียนของนักศึกษาแพทย์ไหมครับ
ก็ถ้าโดยโดย จำนวนที่ทางศิริราชหรือมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเตรียมไว้สำหรับให้นักเรียน
ครับ
ทั้งหลักสูตรของแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วก็หลักสูตรอื่นๆในวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย
ครับ
ก็ยังสามารถเตรียมได้เพียงพอที่จะใช้ในการเรียนของหลักสูตรของที่เราเองแล้วก็ที่ในการอนุเคราะห์กับสถาบันภายนอกด้วยก็ยังถือว่าก็ค่อนข้างเพียงพอแต่ว่ายังไงก็ต้องก็คือยังต้องอาศัยการบริจาคของของของผู้มีจิตศรัทธาเข้ามาเรื่อยๆที่จะช่วยให้เราสามารถ
อืม ครับ ครับ
ดำเนิน กิจการนี้ไปเรื่อยๆเพื่อในการ support การเรียนของของนักเรียนต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ
ได้ครับ
จริงๆ ครั้งแรกที่ได้เจอท่านก็ตื่นเต้นแล้วก็แอบกลัวนิดนึงด้วยนะครับ เพราะว่าก็ เราก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอได้เรียนกับท่านไปเรื่อยๆ ได้สัมผัสได้ลงมือเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าท่านก็เหมือนเป็นอาจารย์เป็นครูของเราคนหนึ่งครับ เราก็รู้สึกเคารพแล้วก็ขอบคุณท่านมากๆเลยครับ ที่บริจาคร่างกายมาให้เราเรียนครับ
ในทุกความรู้สึกผมมีความเคารพในอาจารย์ใหญ่อยู่ครับเพราะว่าผมรู้สึกเสมอว่าท่านก็คือครูของเราคนหนึ่งแต่ว่ามาเป็นในครูรูปแบบหนึ่งที่จะให้ความรู้เราได้เพราะฉะนั้นบนความกลัวบนความตื่นเต้นบนทุกความรู้สึกของผมมีความเคารพของต่อท่านอาจารย์ใหญ่อยู่ครับ
ได้คุยกับญาติอาจารย์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีญาติเคยพูดว่าแบบว่า ตอนที่เขารู้ว่าแบบเขาเป็นมะเร็งเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากทำคีโมเขาอยากรักษาร่างกายให้แบบคงสภาพเดิมเพื่อให้นักศึกษาได้เรียน ตอนนั้นก็เลยแบบรู้สึกแบบ ตื้นตันขึ้นมาค่ะว่า คือเหมือนแบบเรายังไม่ได้รู้จักกันเลยหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้เขาก็อยากมาเป็นแบบเป็นครูให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ชัยรัตน์ครับอย่างนี้ถ้าผมจะถามเลยว่าถ้าเราไม่มีอาจารย์ใหญ่ ใน การเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์เนี่ย
ครับ
อาจารย์ว่ามันมันจะทำให้เรา ศึกษาข้อมูลที่ถ่องแท้ได้ไหมครับ
ผมคิดในความเห็นของผมผมคิดว่าค่อนข้างยาก
อืม ยาก
นะครับคือยากในลักษณะที่ว่าเนื่องจากการเรียนการสอนโครงสร้างมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องสามมิติแล้วมีความซับซ้อนในรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ให้นักศึกษาศึกษาจากของจริง
ครับครับ
จากลักษณะของเอ่อร่างอาจารย์ที่เป็นสามมิติที่สามารถสัมผัสเปรียบเทียบ หรือเทียบกับ ทฤษฎีได้อย่างชัดเจนเนี่ยนักเรียนจะไม่เกิดความเข้าใจในเรื่องโครงสร้างเพราะว่ามันไม่ใช่ภาพแบนๆ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าการมีร่างอาจารย์ใหญ่ให้นักศึกษาแพทย์หรือนักศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพใช้ในการศึกษาโครงสร้างมนุษย์เนี่ยยังเป็นสิ่งจำเป็นมากในการศึกษาในสาขาวิชานี้
ครับ ครับ คือยังไงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มี ความสำคัญ
มาก
มาก
ครับเพราะเป็นพื้นฐานที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจเป็นเบื้องต้นก่อนที่เขาจะไปต่อถึงความผิดปกติของร่างกายจนกระทั่งไปสู่การรักษา
ครับ อืม
งั้นถ้าจุดเบื้องต้นนี้เขายังไม่สามารถเข้าใจโครงสร้างที่ปกติอย่างถ่องแท้เนี่ยเขาจะไปต่อได้ยาก
ครับ อืม
ครับ
ครับจึงถือว่าจำเป็นจริงๆนะครับอาจารย์ใหญ่โอเคได้ครับขอบคุณอาจารย์มากครับวันนี้
ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ